วันนี้มาปลูก อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งนะคะ นี่คือตาอ้อยที่ ที่เราคั้นแล้วปลายมัน ที่ตัดตัดต้นอ้อยคั้นแล้วก็มีปลายปลายก็จะเอาไว้ปลูกได้ แช่น้ำไว้ หนึ่งวัน แล้วก็เอามาห่มไว้ห่มใส่ ถุงกระสอบ เขาจะเขาก็จะออกเป็น ข้อตามข้อตาเขาจะออกเป็น หน่อหน่อมันจะโผล่ขึ้นมานะคะ อันนี้คือห่มไว้สองวัน แล้วก็จะมีราก เราก็จะเอามาปลูก นี่คือเตรียมดินนะคะ อยู่ อยู่ที่นาเอ่อนาก็คือ เราจะขุดบ่อเลี้ยงควายด้วยนะคะ ก็ปลูกหญ้า อันนี้คือปลูกหญ้าให้ควาย วันนี้ก็มาปลูกอ้อยด้วย เตรียมดินก็คือ ขุดขุดหลุมไม่ลึกมากนะคะ แล้วก็ใส่ ปุ๋ยก็คือปุ๋ย ขี้ควายผสมดิน ห่มไว้ รดน้ำให้มันเปียกๆแล้วก็ เอาข้อตาวางนะคะ เราก็ดูตาม YouTube เหมือนกันก็คือ การวางก็คือ เอาตามันออกด้านข้าง สองข้างแล้วก็เอาลงไม่ต้องลึก นะคะ เอาลงไม่ต้องลึก การวางก็ วางลงไป เอาลงไม่ลึก ให้ให้ เนื้อเขา โผล่เห็นเห็นเนื้อขึ้นมา การวางก็คือให้ ข้อตาเขาอยู่อย่างนี้ ก็วาง เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเขาจะเขาจะขึ้นมา แล้วก็ เอาดินโรย เดี๋ยวก็จะเอาฟางมากบอีกทีหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือแค่นี้ให้เขาเห็น ข้อตาเขาโผล่ขึ้นมานิดนึง เพื่อรับแสงแดด เดี๋ยวเราจะเอาฟางมากบอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวฟางมากบอีกทีหนึ่ง อันนี้คืออีกหลุมหนึ่ง นะ อีกหลุมหนึ่ง เราก็ ตำดินให้มัน ผสมกัน ระหว่างดินกับ เราเอา ปุ๋ยปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยขี้ควายเรานี่แหละ เราเลี้ยงควายเราก็มีปุ๋ยขี้ควาย ก็วาง การวางก็ แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ ข้อเล็กเราก็ ใส่เยอะหน่อย วาง อันนี้คือ พันธุ์ของเราที่ เราปลูกหลังบ้าน แล้วตรงช่วงปลายๆมันเราก็ไม่คั้นเพราะว่าเขายังอ่อนอยู่เราก็ เอามาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ เอามา บ่มในถุงกระสอบ ไว้สองคืน รากก็จะขึ้นมา อันนี้น่าจะพันอีกพันหนึ่ง ที่บ้านมีสองพันเดี๋ยว เราจะไม่ปลูกปนกัน อันนี้สิงคโปร์น้ำผึ้ง เดี๋ยวค่อยเอา ฟางมา หุ้มอีกชั้นหนึ่ง มือใหม่นะคะ ปลูกไว้หลังบ้านจนได้ขันแล้ว แล้วก็เอาอันนี้มาทำพันธุ์ ช่วงปลาย ของอ้อย เอามาทำพันธุ์ ต่อเราไม่ต้องซื้อแล้ว รอบแรกเราซื้อ แต่รอบนี้เราไม่ต้องซื้อแล้ว เราก็เราก็เอาช่วง ต้นลำต้นมัน ไปคั้นน้ำแล้วก็เอาช่วงปลายมามา มาปลูก เรียบร้อย นี่อีกเหมือนกัน ปุ๋ยคอก เราเลี้ยงควายด้วยแล้วเราก็ได้ปุ๋ยด้วย ปุ๋ยเราไม่ต้องซื้อ ควาย อันนี้ปลูกหญ้าให้ควาย คือปีนี้เราไม่ไม่ทำนาเลยนะคะ
ไปนี่ไง ขี้โคลน ควายลงควายจะไม่ร้อน มันขุ่น เพราะว่ามันขุ่น
กินหญ้าเก่ง แม่กาลเกต ตรงนี้ก็จะปลูกหญ้าหมดเลย อันนี้ก็คือ ขุดสระใหม่
ขี้โคลนอันนี้หนองขี้โคลน
ให้ ให้ควายลงไปนอนน้ำ มีสองบ่อ
บ่อน้ำใสกับบ่อน้ำขุ่น
อันนี้บ่อน้ำขุ่น ควายก็จะชอบชอบลงไปเล่นขี้โคลน บ่อนู้นก็จะเป็นบ่อน้ำใส บ่อนี้ขุดใหม่ก็จะเป็นขี้โคลน ปีนี้เราจะไม่ปลูกข้าวนะคะ เราจะปลูกหญ้าให้ควาย อันนี้คือหญ้า <coughs> แปลงเล็ม อันนี้แปลงเล็ม ทางโน้นก็แปลงแปลงตัด
หญ้ากินีบอมบาซ่า กับหญ้าสวีทจัมโบ้
หญ้าอะไรนะ
หญ้ากินีบอมบาซ่ากับหญ้าสวีทจัมโบ้
<coughs> อืม
หวานด้วยกัน
เหมือน เหมือนไอ้ข้าวโพดเลยเนาะ แต่นี่เหมือนต้นข้าวโพดโพดเลยแต่ที่จริงเป็นหญ้า
หญ้าสวีทจัมโบ้
สวีทจัมโบ้ ให้ลูกชายช่วยขุดหลุม ปลูกอ้อยนะคะ อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้ง ปลูกที่หลังบ้านนะ จนได้คั้นแล้ว ได้ขายแล้วแต่ว่ายังไม่เยอะก็เลยเอาช่วงปลายมามามาทำพันธุ์ ช่วงปลายของอ้อยที่เรา เอาเอาต้นที่ได้หนึ่งปีกว่าแล้ว เราก็ เอาไปคั้นน้ำ ช่วงปลายเราก็จะเอามาทำพันธุ์ต่อ ก็ข้อตามมันก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นช่วงที่เราปลูกทดลองปลูกแล้ว มันเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงที่เขา น้ำไม่เพียงพอหรือยังไง มันก็เลยข้อสั้น ช่วงปลายเราก็เลยเอามาปลูกต่อ เราไม่ต้องซื้อพันธุ์ ตอนแรกเราซื้อพันธุ์ สิงคโปร์น้ำผึ้งมา มาปลูกหลังบ้านได้ยี่สิบกว่ากว่าหลุม หลุมแบบนี้แหละ ก็เป็นแปลงทดลองนะคะ ตอนนี้ลองคั้นขายหน้าบ้านแล้วแต่ มีแต่คนถามหาแต่ว่า เราไม่พอ เราไม่พอในการเอามาคั้นขายเป็นจริงเป็นจังเราก็เลยต้องมาปลูกเพิ่ม ก็เอาตัวนี้มาทำพันธุ์ต่อ อาจจะเป็นข้อที่ไม่สวยแต่ก็คือเขาขึ้นดีมากเลย ดู อันนี้แค่ท่อนเดียวก็คือมีมีหลายต้นแล้ว พอเขาขึ้นใหม่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เนี่ยขึ้นเป็นเจ็ดต้นแล้ว คือข้อตาเขาไม่สวยเราก็เอามาทำพันธุ์ได้ เราไม่เอาไปคั้น ถ้าคั้นก็ก็คั้นได้อยู่แต่ว่าน้ำก็จะไม่เยอะ เพราะเราได้ทดลองคั้นจริงแล้ว ลูกค้าตอบรับดีมากเลยก็คือถามหา ว่าอร่อยหวานหวานหอม สิงคโปร์น้ำผึ้งเขาจะหวานหอมนะคะ น้ำก็จะออกเขียวๆ แล้วก็หอมหวาน แต่การปลูกของเรายังไม่เต็มที่เพราะเราแค่ทดลองปลูก แต่ต่อไปเราจะ ปลูก ทุ่งนานี่เราจะปลูกหญ้าให้ควายแล้วก็ แล้วก็เราจะปลูก อ้อย สลับกับ ต้นยางนา เอ้ยต้น ต้นอะไรนะพ่อ
ต้นไม้เศรษฐกิจ ไม้ป่า
ต้นไม้สัก
ไม้ป่าเศรษฐกิจ
ไม่ใช่ไม้อะไรนะที่จะปลูกเห็ดด้วยน่ะ
ต้นต้นไม้ป่าเศรษฐกิจ
ไม่ใช่
ยางนา
ต้นยางนาใช่ไหม คือเราก็จะปลูกสลับกับต้นยางนา
ไม่ใช่ต้นยางนาอย่างเดียว
อ้อยสลับ
ไม้แดง
ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยางนา แล้วก็สลับกับอ้อย แล้วก็อาจจะสลับกับไม้แดง แผนที่วางไว้ ห่างกันประมาณสองเมตรครึ่ง อ้อย แล้วก็ช่วงกลางของอ้อยนี่ก็จะปลูก ต้นยางนา
ไม้พยุง
ไม้พยุง
ไม้แดง
ไม้แดง
ยางนา
ก็คือเราก็จะสลับสลับกันไป
ไม้ไม้ประดู่ป่า
มีลูกชายมาช่วยนะคะ เดี๋ยวพอ
พ่อจะไปหาซัง
พอเราพอจะมีพอจะมีเอ่อพันพันแล้วเราก็ขยายไปให้ทั่ว จะขยายเป็นงานแล้วก็เป็นไร่คือวางแผนไว้ เพราะตอนนี้เสียงตอบรับของลูกค้า เขาถามหากัน บอกมีอีกไหมมีอีกไหม อร่อยมากเลยหอมหวาน ก็เลยบอกว่าใจเย็นๆ คือตอนนี้เรา ปลูกเองขายเองนะคะ เป็นอ้อยอินทรีย์ก็คือ อ้อยที่เราใช้ก็คือ อ้อยปุ๋ยคอกนะคะ เราไม่ใช้ ปุ๋ย ที่มา เอ่อทำให้ เราไม่ใช่อินทรีย์เราไม่เอานะคะ เราใช้ปลูกแบบอินทรีย์ นะ อันนี้คือ ปุ๋ยขี้ควายนะคะ มูลควาย นี่ค่ะ เพราะเราเลี้ยงควายด้วย ปุ๋ยเราก็ไม่ต้องซื้อ เราทานน้ำอ้อยก็เป็นน้ำอ้อยอินทรีย์นะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี เดี๋ยวเราก็จะเอาฟางมากบอีกทีหนึ่งนะคะ ปลูกก็ไม่ยาก น้ำที่เอามาลดก็น้ำในสระแล้วก็มีน้ำบาดาลด้วย